สวัสดีครับผม นครสวรรค์นะครับ ถนนคนเดินนครสวรรค์ ยังไม่เคยมาไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันวันนี้พรุ่งนี้เรามีคิวส่งของที่จังหวัดชัยนาทล็อตใหญ่ล็อตนี้ผ่านฉลุยไม่โดนด่านไป นี่ครับ บรรยากาศนครสวรรค์นะครับ ไป มาพวกเรา ระวังระวัง มา โอเคมา มาแล้วมาถึงแล้วอุ้ยคนเยอะอยู่นะ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ตรงนี้ ใช่ถนนคนเดินไหมครับตรงนี้ ครับมีทุกวันใช่ไหม มีศุกร์กับเสาร์ ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลา สวัสดี ไป เราจะไปทางไหนวะเหมือนเขาจะไปทางนี้ปะแล้วมันก็จะโดนวน ได้ดูข้อมูลมาไหม ว่า
อาหารอร่อยแน่นอน
ครับ ของกินเยอะนะ
เขาบอกว่ายาวถนนคนเดินยาว
ฮะ ยาว จบแล้วไม่ใช่เนี่ย จบแล้วไม่ใช่เนี่ย หมดแล้วเนี่ย
วน
ฮะ
วนเรามาแค่ครึ่งทาง
ครึ่งแล้วเหรอ ช่วยกันดูนะเอาของที่แบบว่าเชียงใหม่ไม่มีเนาะ แบบแปลกๆเราอย่างเงี้ย ฮะ ลูกค้าโทรมาไม่ต้องรับหรอลูกค้าโทรมาไม่ต้องรับหรอไม่ต้องรับหรอ พอแล้ว ไหนรับซะหน่อยนึงเฮ้ยลูกค้าเดี๋ยวนะนี่ครับ ไม่ว่าจะดึกดื่นยังไงลูกค้าโทรมาเราต้องรับนะครับ เอ้า วางไปแล้ว
โคมันออกไม่ได้
เฮ้ยกะเพราแบบถ้วยเล็กอย่างเงี้ยเนี่ย25 บาทอะ
อันนั้นไข่ปู30
ข้าวผัดปูอันนี้ กะเพราปูอะครับ มันเป็นน้ำพริกอะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ดูหน้าก็รู้แล้วว่าอร่อยอะ กินเลยได้ปะกินหน้าร้านเลยอะนะครับนี่ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ไปควักเงินก่อนจ่ายก่อน
ร้านเรื่องของปู
ฮะ
ควักเงินจ่ายเขาก่อนค่ะ
จ่ายก่อนเหรอเดี๋ยวผมมีทีมจ่ายนะครับ กะเพราไข่ปูดู ราคานี่เลย
อันนี้30 บาทค่ะไข่
30เหรอ อ๋อไข่ปู30นี่ ดู อือหือ
อร่อย
เป็นร้อนในเป็นร้อนใน เฮ้ยขอบคุณครับผม อร่อยอ่ะอือหือ กินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ ทีมงานจ่ายตังค์ได้เลยนะ ทีมจ่ายดูทีมจ่าย
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
อือหือ ตักเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
มันเผ็ดเหรอ
เผ็ด
เนี่ยครับ อืม อร่อยอันเนี้ย อันนี้ไม่เผ็ด มาลองกันได้นะครับ ถนนคนเดินได้ไหม วัน ศุก
ศุกร์เสาร์ค่ะ
ร์เมา
เสาร์นอน
เสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลาเนี่ยนะ อร่อยนะครับมาลองกันได้นะครับ ลูกค้าโทรเดี๋ยวรับก่อน สวัสดีครับ ครับผม ครับครับสวัสดีครับ <laughs> อร่อยขอบคุณครับครับ ได้ครับ มา พี่เขาบอกว่า
อ่ะต้องเปิดไฟ
เปิดไฟนะ ครับตอนนี้ พี่ขายบ้านนะ โอเค ครับ
โปรโมทหมด
เนี่ยลูกค้าเราต่อไปเขาต้องมีบ้านเขาซื้อบ้านเราคนละหลังแล้วตอนนี้เราทำธุรกิจอะไร บ้านตั้งไว้ บ้านที่แบบว่าลดต้นทุนค่าก่อสร้างค่าแรงนะซึ่งวันนี้เรามีคิวที่จะเอาบ้านลงอ่ะ9หลังนะ ไปต่อครับ
ปูนากินได้จ้า
ไปครับ บรรยากาศก็ เหมือนถนนคนเดิน ที่สันกำแพงเหมือนกัน แต่ว่าสันกำแพงของกินจะค่อนข้างเยอะนะครับ ขนมครกชาไทย
จ้ะมะยม20ค่ะ ของแข็ง20ค่ะตัง20 20หมด
อันนี้เคยกินตอนเด็กเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
มะยมเชื่อม
มะยมเชื่อมเท่าไหร่เนี่ย
20ค่ะ
เฮ้ย20 บาท
ค่ะ
เอานี้อันนึงแหละ
ใช่ จ้ะ
ตอนนี้เดี๋ยวขอดูวิธีทำอันนี้หน่อยครับ
ครับครับถ่ายไปเลยเมี่ยงคำเมี่ยงคำลูก
อันนี้ ถ่ายเลย ไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ละ10 บาทครับ
10 บาทได้ยังผมเอาไม้หนึ่ง
ครับเนี่ย อีกคำหนึ่งรอแป๊บ
เมี่ยงคำเจอบ่อยอยู่แต่อันนี้ไม่ค่อยเจอนะ เขาเรียกว่ามะยม
มะยมเชื่อม
เชื่อม
หมดยุคนี้ก็ไม่มีกินแล้ว
นี่ มะยมเชื่อมครับใครเคยกินบ้าง
ถามยายหากิน
อันนี้กินเลยไหมครับ
กินเลยครับ มะยมเชื่อม พี่นำไปแล้วนะ2-0ถ้าเป็นนี้ก็3-0น้องๆยังหาอะไรกินไม่ได้เลย น่ะ
กินไม่เป็น
เด็กรุ่นนี้ครับ
กินไม่เป็น กินเฉย
อ่ะ อืม เมี่ยงคำ
ครับ
อันนี้มะยมเชื่อมตอนเชื่อมที่เขาเอาไฟไปจี้จี้แล้วมันจะมีแบบแสบแสบตาใช่ไหม
อะไรอะอะไรจะแสบตา มะยมเชื่อมก็เชื่อมเหมือนน้ำตาลเชื่อมใส่มะยมไป
อันนั้นเชื่อมเหล็ก
จ้า
อ๋อ
เชื่อมเหรอ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจเล่นมุกเนอะ เดี๋ยวต้องช้าๆหน่อยยายไม่ค่อยจะทันต้องคิดแป๊บก่อน
เฮ้ยอร่อยว่ะ อร่อยจริง
อร่อยเมี่ยงค
อ๋อ ทำหน่อยเดี๋ยว
ไม่มี
ดึงนะ
ใส่ปากเลย
อร่อยมาก
เอาอะไรคะ
อร่อย อืม
นี่ของแพงข้าวเกรียบเค้กแพงโบราณ
อ๋อ อันนี้อะไรนี่อะไร
มะม่วงสด
มะม่วง
อ๋อมองสด
มะม่วงสด
เอาไม่ดองเหรอ
เสียบไม้มะม่วงเสียบไม้
มันสดเลย อ่ะ
ลอง
ครับอร่อย อืม
คนละคำพอดี ค่อยๆเคี้ยวหนูดัดฟันหมดเดี๋ยวมันได้ค่ะ
ยุคยายก็หมดแล้ว แข็งแรงแล้ว
อืมโอเคอร่อยครับ เฮ้ยเหมือนที่ อุ้ย ไม่ได้เอาตังค์มาว่ะ
ไม่เอาแล้ว 489มีไหมเล่า
ไม่เอาตังค์มาจ่ายก่อนได้ปะจ่ายก่อนได้ปะ
คนขาย คนขายกับคนซื้อหวย
โอเคมาไม้มา
เอาสีอะไรเอาสีอะไรลูก
นี่ มา
ปั่นเลยจ้ะ
เดี๋ยว มีสีอะไรบ้างครับ
มีทุกสีเลยหนูจะเอาสีอะไร ปั่นได้นะจ๊ะ
สีเหลือง
สีเหลืองสีส้ม ใช่ปะ
สีเหลืองไม่มีครับอ๋อสีส้มเหรอ
จ้ะเอาไหม
อ๋อ
มีแดงมีเขียวมีฟ้ามีม่วง
อ๋อ
องุ่น
ครับผมเดี๋ยวนะเอาสีอะไรกันเอาไหม
แดง
แดงหนึ่งอ่ะ
แดงก็คนสวยเอาแดงเหรอแล้วอะไรกัน
ฟ้า
แล้วหนูอ่ะ
ดำ ดำเนี่ย สามแท่ง
สามแท่ง10 บาท
สามแท่ง10 บาท
พอไหม
อุ้ย
พอไหม
พอครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ
นี่ อ่ะเรากินโชว์ก่อน สามแท่ง10 บาทนะครับ
<laughs> สามแท่ง10 บาทนะจ้า
เขาเรียกติมอะไรนะ
ไอติมหลอดค่ะไอติมโบราณ
ติมหลอด ก็เห็นอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่
จ้ะ
วันนี้มานครสวรรค์
อ๋อ
ก็ต้องกินใช่ไหมเขาเปิดถึงกี่โมงครับเนี่ย
ค่ะ เปิดตั้งแต่3 โมงเย็นค่ะ
เฮ้ย
เริ่มตั้งร้าน3 โมงเย็น
เหมือนเอสโคล่าเลยอ่ะ
เหมือนไหม
เร็วๆละลายใส่กันแล้วอ่ะอุ้ย โอเค
ติ้ง ลิ้นมันสีฟ้าแน่เลย
เฮ้ย คืน เฮ้ยจ่ายตังค์ยังวะ
จ่ายแล้วค่ะจ่ายแล้วลูกรอจ่ายแล้วค่ะ
อ๋อ
ชุ่มคอ ชุ่มคอ
ดีไหมเออชุ่มคอดีนะ กินก่อนเดี๋ยวค่อยเดินทีเดียวเดี๋ยวไม้ ทิ่มคอเด็กๆขึ้นคำเตือนขณะกินไอติมไม้ลูกชิ้นไม้แหลมอย่าเดินเด็ดขาด
เดี๋ยวจะแทงคนนั้นน่ะ
ขึ้นคำเตือนตรงเนี้ย ขึ้นคำเตือนเป็นตัวสีแดงนะขอบสีขาวแล้วมันวิ่งอย่างนี้ใช่ป่ะวิ่งเบิด
ตัดคำนี้แหละออก
เข้าโฆษณาเลยได้ไหม ตัดโฆษณาเลย โอเคครับผมตัดโฆษณาเลยนะครับตอนนี้นะครับคือยุคนี้นะเป็นยุคที่ต้องประหยัดทุกอย่างนะครับ <laughs> ใช้จ่ายได้ ใช้จ่ายอะไรก็ต้องประหยัดนะครับตอนนี้นะครับมันมีโครงสร้างบ้านสำเร็จรูปยุคใหม่นะครับนะฮะและเราเองเป็นเจ้าของแบรนด์บ้านสร้างไว้นะครับเรามีทรงคอนเทนเนอร์นะครับขนาด 3x3 3x6 3x7 4x6 แล้วก็ 4x8 นะครับแล้วก็ทรงจั่วนะฮะหรือว่าจะเป็นทรงนอร์ดิกสไตล์นอร์ดิกนะครับรุ่นใหม่ๆนะครับก็แล้วก็ยังมีวัสดุอื่นสั่งเข้ามานะครับโป๊ปีจบโฆษณาไป ใครบอกว่า ใคร <laughs> บอกว่าเราออกมาเฉพาะตอนเลือกตั้งไม่มี นี่
เนี่ยโรงเย็น
ตรงนี้มันเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคุณดูไหม ที่มันรวมเอาแม่น้ำ ทั้งสี่สายมารวมกันอ่ะ สายไหนบ้าง นะครับ
ปิงวังยมน่าน
เห็นไหม โอ้มันเป็นแบบ ที่นั่งแบบที่นั่งเล่นด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็มองเห็นวิวตรงนั้น ถ้าพี่เคยเห็นในสื่อมันเป็นแบบเหมือนเกาะกลางน้ำอ่ะ เหมือนจะเป็นแม่น้ำสองสายมาเจอกันนะอ่ะที่นี่แม่น้ำอะไรมาเจอกันอ่ะ
ปิง
กับ
น่าน
อ่ะ ดูหน้ากันไปเลยอ่ะ <laughs> อ่ะที่นครสวรรค์แม่น้ำอะไรกับแม่น้ำอะไรไหลมาเจอกัน
ปิงกับน่าน
อ่ะ เราอ่ะ
ปิงกับวัง
ปิงกับวัง
ไหม
มียมอ่ะยมยังไม่มีใครเลือก
ปิงกับวัง
ปิงวังยมนะ
อ่ะ ให้คนดูอ่ะคอมเมนต์มา
เมื่อกี้พิงบอกปิงอะไรนะคะ
ปิงกับหน้า
ปิงกับน่าน น่านอะไรมาอยู่นครสวรรค์พิงลังเลลังเลไม่มีความมั่นใจ <laughs> ให้ท่านผู้ชมตัดสินมาอุ้ยป้าเปิดดิ อุ้ย เล่นอะไรกันนะครับ เล่นอันนี้เล่นอะไรกันนะครับ เขาเรียกอะไรครับ
เบเบ้
เบเบ้ไหนขอดูหน่อยครับ
บายบาย
อุ้ยโห นี่นะครับโอ้โห ขอเล่นได้ไหมขอลองได้ไหม อุ้ย เนี่ยนะครับ อย่างนี้นะ ถือว่าดีไหม ดูดี โอเค โอเคไป
แค่อีกสองตัวอยู่นะ20หรือว่า
ไป กลับแล้ว นะครับ อุ้ย ไอติมเหรอครับ
ไอติมทรายโบราณค่ะ
อุ้ยซิมโบราณ
ขายมา40 ปีนะคะ
อุ้ยโห
นี่หม่อมราชวงศ์ธนศรีชน
อุ้ย40 ปีเลยเหรอครับ
40
สูตร40 ปีเลยเหรออุ้ยน่ากินมาก
สูตรนี่มากว่ะ
เดี๋ยวไอติมมะพร้าว
ติมมะพร้าวอุ้ย
อุ้ยอร่อยเคยกินใช่ไหม
ไอขายมาไอแต่สูตรมากกว่า50 ปีตั้งแต่สมัยเตี่ยแล้วนะ
ราคาเท่าไหร่
ราคาคิดแค่20 บาทก็พอ จริงๆต้นทุน21
โอ้
บาทขายแบบว่า
เอาสังคม
ขายแบบว่า
ใครเอาสังคมเลย
ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ทำงานสั่ง
โอเคผมขอลองชิมหน่อยนะครับ
เอาจะเอาช้อนก็ได้นะ มรดก
อืม
เพราะว่าไอติมธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดา ก็พูดกันอย่างนั้น
อืมอร่อยนะ
ไม่แน่หม่อมราชวงศ์นะ
เอาดิ หนึ่ง
ลองเนาะ
กินกันปะอ่ะ
ช้อนไม่เอากับ
เอาอีกอันนี้ผมกินคนเดียว เดี๋ยวไม่พอผม เอ้ย โอ้อร่อยหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะ
มีแบบหวานน้อยไหม
เดี๋ยวหน้าค่ะให้หวานน้อย
มันหวานหวานมันๆครับ <laughs> อืม
ถ้าคนไอติมทรายโบราณนะ
ครับ
ไอติมทรายโบราณ
อ่ะ เอาชิมชิมชิมก่อนชิมก่อน
ติมเพื่อที่ แต่ไอ ไปขายในหนองสมบูรณ์ที่เขาออกกำลังกายอ่ะ
อืม
เป็นไอติม เพื่อสุขภาพไอติมเขาเรียกว่า
น้อง
อาหารปลอดภัย
โอเคจ่ายตังค์แล้วขอบคุณครับ ไป
Got me feeling like I'm walking on air, still I'm fading. I'm so scared of misbehaving. I'm laying low.
เดินผ่านแล้วแบบหอมเลยอ่ะ
เดินผ่านแล้ว
ต้องกินแล้วอ่ะ
เลยต้องกินใช่ไหมคะ
ขอกินสดๆเลยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะลองเลยจ้า
เอาแบบเลย เราต้องมีข้าวเหนียวไหมอ่ะ
มีค่ะเหลือสองห่อพอดีค่ะ
ข้าวเหนียว5 บาท เดี๋ยวเอานี่ฝากไว้ก่อน อันนี้เหรอ
ค่ะลองก่อนเลยค่ะ
โอ้ ไก่ย่าง ไก่ย่างไฮโซครับอ๋อ ขายหม้อไฮโซไง นี่ครับ อันนี้ไม้เท่าไหร่เนี่ย
10 บาทครับ
เฮ้ย10 บาทเหรอ ไม้ใหญ่จังเลย เออ ใหญ่มากเลยอ่ะ หอมไม่เดินผ่านแบบหอมอะ ตั้งแต่เดินฝั่งนู้นอ่ะ อร่อยครับ อร่อยอร่อย นี่ครับผม วันนี้ก็พามาแบบ ถนนเขามีวันศุกร์กับเสาร์นะใครจะมาเดินอ่ะไก่ย่างแดงนะใครเป็นแฟนไก่ย่างแดงต้องมาลองไก่ย่างไฮโซนครสวรรค์ อร่อยนะ
แล้วเพิ่งบอกเด็กว่าอย่าเดินไปกินไปที่มีไม้แหลมทิ่ม
พูดตอนไหนเดี๋ยวค่อยเดินทีเดียวเดี๋ยวไม้ ทิ่มคอเด็กๆขึ้นคำเตือนขณะกินไอติมไม้ลูกชิ้นไม้แหลมอย่าเดินเด็ดขาด
เดี๋ยวจะแทงคนนั้นน่ะ
ขึ้นคำเตือนตรงเนี้ย ขึ้นคำเตือนเป็นตัวสีแดงนะขอบสีขาวแล้วมันวิ่งอย่างนี้ใช่ป่ะวิ่งเบิด รุ่นเดียวกัน
เมื่อกี้เขาได้ยินไหม
นี่โอ้ยขอโทษครับ นี่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ นี่ครับ นี่ อันเนี้ย ว้าวมากเพราะมันคือข้าวเกรียบว้าว ใช่ไหม ข้าวเกรียบว้าวนะไม่ใช่
ใช่ใช่
ว้าวมาก นะฮะ มีทำอีกไหมครับ ผมขอแบบใหม่ๆทำใหม่ๆได้ไหม อ๋อ จัดมาครับ เฮ้ยเหมือนวันนี้ฟิลมาก็เราเลือกแต่ของที่เป็นแบบแนว โบราณโบราณหน่อยปะ เนาะ
ใช่
ใช
เพราะว่าบางครั้งที่ไปไหนเราก็อาจจะเจอแบบอะไรพวกนี้บ่อยๆแต่เราไม่ได้เลือกเราเลือกที่จะเดินผ่าน
่
เราไปแบบเราไปเลือกอะไรที่แปลกที่เราไม่เคยเห็นเลยแต่เนี้ยเหมือนเราเห็นบ่อยแต่เราไม่กิน วันนี้เรากินมาดูครับข้าวเกรียบว้าว ว้าวว้าวว้าว
เมื่อกี้น้องเพิ่งเล่นเลยว้าวว้าวว้าวอ่ะ
ฮะ เล่นไปแล้วเหรอ นี่
ลองว่าลองได้พี่
ฮะลองได้เหรอ
ได้
ได้ครับพี่ลองมา ได้ครับ แล้วมันร้อนที่มือพี่ร้อนไหม
ไม่ร้อนเท่าไหร่
ผมต้องอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อาชีพใหม่อีกแล้วครับผม พี่นุครับผม แล้วก็อย่างนี้เหรอพี่ แค่นี้นะโอ้ยช้าไม่ได้เลยนะ อุ้ยโอ้โห เฮ้ยหอมเลยนะ หอมเลยครับผม ได้ไหมได้ยังโอเคครับโอเคครับ อีกแผ่นเนาะ
ไม่เป็นไรพี่โฆษณาผมแล้ว
โอเค มาครับข้าวเกรียบว้าวเฮ้ยเดี๋ยว โอเค ขายืดแล้วกลับ
ข้างๆ
ฮะ
แค่ข้างเดี๋ยวตาม
อ๋อโอเคครับ แค่ข้างๆมันก็ร้อนแล้วเนาะ โอเคโอเค โอเคแล้วครับ อ๋อเนี่ยนะ3 แผ่นเนี่ยนะ กินมันกินเลยได้ไหม มันร้อนปะ
ร้อนพี่เหนียวกินไม่ได้ต้องให้มันเย็นๆ
ต้องให้เย็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผม นี่ครับแล้วมันต้องรอให้เย็นเลยถึงจะกินได้
ใช่มันก็จะกรอบ
หลัน ไม่เคยกินข้าวเกรียบอะไรที่อร่อยแบบนี้มาก่อนเลยเป็นเพราะว่า เราทำไง มา นี่ครับพี่ครับ เฮ้ยอร่อยว่ะ เนี่ยอร่อยกว่าพี่เขาทำอีก <laughs> ลองกิน
ช่องไหนครับพี่
เคยดูไหมเคยดูไหม
อยู่ช่องไหนนะ
เฮ้ยอร่อยนะ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวลอง ที่พี่ของพี่เหรออร่อยใช่ไหม
คือ มันบอกอาการไม่ถูกอ่ะ
แกะไงอ่ะ
มันหอมอ่ะ
คือวันนี้เป็นลมไม่ได้เลยนะ
เออ อันนี้ลองแบบ ที่พี่โอ้
ฉ่ำ
ของพี่อร่อยกว่า
อันนี้อร่อย
พี่ว่าของพี่
อร่อยทั้งสองแหละ
เออ
ใช่ค่ะ
ของพี่เหนียวใครชอบเหนียวเหนียว <laughs> ก็ยังไม่กรอบไง ขอบคุณครับถนนคนเดินนครสวรรค์นะฮะก็พรุ่งนี้จะรอไปชัยนาท มาพักที่นครสวรรค์ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับเป็นบรรยากาศ ถนนคนเดินนะที่พี่นุกก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก นะครับใครที่แบบมีของกินหรือสถานที่แนะนำนครสวรรค์นั้นคอมเมนต์เข้ามานะครับผมใครเจอพี่นุกก็เข้ามาทักทายได้นะครับผม ขอบคุณนะพี่ ครับก็เก็บว้าว
พี่นุถ่ายรูปกับเขาเก็บว้าวเนี่ย